ครับสวัสดีครับปะกันแฮมแล้วนะครับนี่นะครับที่หันนี่คือน่องลายนะครับจิ้นน่องลายวันนี้จิ้นน่องลายหนึ่งเซนเซนใหญ่ๆเลยนะครับวันนี้เราจะมา แป่งจิ้นหนึ่งนะครับจิ้นหนึ่งกับน้ำพริกข่า เหมาะพองครับวันนี้มาติดตามกันเลยจะเด็ดขนาดไหนครับมา ครับ แบะเลยนะครับ แบะออกมานะครับเดี๋ยวเราหยอกเครื่องมาคลุกคลุกหมักไว้นะครับ เกลือนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนชาครับ เม็ดผักชีหรือแกนหอมป้อมนะครับสักหนึ่งช้อนนะครับ จะไข่นะครับสักสองต้นนะครับสองหัวนะครับ กระเทียมนะครับนี่ประมาณสักสองช้อนนะครับ หากหอมป้อมหรือหากผักชีนะครับสักสามต้นนะครับ ขยำขยำหมักนะครับเข้าเนื้อเลยครับ นี่นะครับ หมักเอาไว้สักสองชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะก่อนจะนึ่งเอาก็เอา จะไข่นะครับ เรียงนะครับซอยเป็นท่อนท่อนท่อนนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับนี่เรียงลงไปเลย นี่นะครับจีนครับวางลงไปเลยครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ ปิดฝาครับ นี่นะครับเรานึ่งไปประมาณสักชั่วโมงเกิงนะครับ ช่วงที่นึ่งนี่ต้องคอยเช็คน้ำเลยนะครับระวังอย่าให้น้ำแห้งนะครับ ข่านะครับสักสองช้อนนะครับสองช้อนแกงพูนๆนะครับเอาลงไปคั่วให้หอมนะครับ โอเคครับนี่ก็คั่วมาหอมแล้วนะฮะ ปิดเตาเลยครับเอาออกเลยนะฮะ กระเทียมครับสักสาวกีบนะครับย่างไฟ โอเคนะครับ หอมแดงสักแปดหัวนะครับ โอเคครับ แห้งนะครับย่างไปครับตามชอบเลยนะครับนี่ผมเอาสิบเจ็ดเม็ดนะครับ โอเคครับได้แล้วนะฮะ ช่วงรอจิ้นสุกมาตำน้ำพริกข่ารอเลยนะครับ นี่นะครับ เกลือสัก หนึ่งช้อนชานะครับ ข่านะครับที่คั่วไว้ตะกี้เอาลงไปตำก่อนเลยนะครับ กระเทียมกับหอมแดงนะครับแกะเปลือกออกแล้วนะครับ พริกแห้งนะครับที่ย่างตะกี้นะครับใส่ไปเลย ผงนัวสักน้อยนะครับ ครับได้เวลาแล้วนะครับอืมนี่เปิด ดูโอ้โห หดครับหดมาแล้วนะครับหดเหลือน้อยเดียวอ่าปิดเตาเลยนะครับ โอ้โหเอาออกเลยนะครับ หอมฉุยหอมฉุยอุ้ย โอ้โห โอ้ย อ่า ออกเดี๋ยวเราไปหั่นกันนะครับอ่านี่นะครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับฮ้อนๆเลยครับควันฉุยควันฉุย อือหือดูดู นี่ โอ้โห อื้อหือควันฉุยเลยครับเดี๋ยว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 จะหั่นให้ดูนะครับ โอ้โห เครื่อง เครื่องเน้นๆนะครับหอมๆเลยนะครับ อือหือดู โอ้ นี่ อื้อหือ นี่นะครับ นี่ครับ ให้ดูเน้นๆเลยครับโอ้โหน่ากินขนาดไหนครับครับ เดี๋ยวไปรีวิวพอนะครับอดใจเบาไหวแล้วครับ ไปโอ้ครับเพื่อนๆนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวพอนี่นี่นี่เอานี้เลยนะครับชิ้นนี้โอ้โหดูเอ็นนะครับนี่เห็นเหรอ เอ็นใส่ติ้งๆเลยครับ น้ำพริกข่าขออนุญาตใช้มือโอดเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห อื้อหือ เหมาะขนาด นี่ หอมป้อม อื้อหือ สุดยอดครับเพื่อนๆนุ่มเหมาะครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวว่าเรามีเมนูอย่างเด็ดๆคลิปหน้ามาลองติดตามกันพอนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ